เมื่อพูดถึงระบบเผาผลาญในร่างกายนะครับ ระบบเผาผลาญในร่างกายของเราจะแบ่งออกเป็นสองช่วงครับ ช่วงที่หนึ่งก็คือช่วงที่เราเรียกว่า ช่วงของการเก็บสะสมหรือ anabolic หรือ anabolism ในช่วงนี้นะครับ มันจะเป็นช่วงที่ระบบเผาผลาญของเรามีการเก็บสะสมเอาพลังงาน หรือสารอาหารที่ได้จากการที่เรารับประทานเข้าไปหรือในช่วง feeding นะครับ ท่านอาจจะเคยได้ยินคำนี้บ่อยๆ ก็คือคำว่า feeding หรือช่วงรับประทานนะครับ อาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยเมื่อถูกย่อยในกระเพาะอาหารและลำไส้จนได้เป็นโมเลกุลเล็กๆ เช่นคาร์โบไฮเดรตย่อยเป็นน้ำตาลกลูโคส โปรตีนย่อยจนกลายเป็นกรดอะมิโน หรือ amino acid ไขมันย่อยจนกลายเป็นกรดไขมันเล็กๆ และดูดซึมเข้าสู่ร่างกายแล้ว ในช่วงนี้แหละครับ ระบบเผาผลาญของร่างกายจะเข้าสู่ระยะที่เรียกว่า anabolic หรือการเก็บสะสม ร่างกายเรานี่มีความฉลาด ทันทีที่เรากินอาหารเข้าไป ย่อยเสร็จเรียบร้อยดูดซึมเสร็จเนี่ย ร่างกายจะทำการเอาอาหารสารอาหารเหล่านี้ไปเก็บไว้ก่อนเลย เพื่อให้เรามีพลังงานไว้ใช้ในช่วงที่เราไม่ได้กิน ในสมัยยุคโบราณโบราณที่เราไม่ได้สามารถที่จะหาอาหารได้ง่ายกันขนาดนี้นะครับ ถ้าเราไม่มีระบบการเก็บอาหารแบบนี้ร่างกายเราคงจะลำบาก ในกรณีนี้เราไม่สามารถที่จะออกไปหาอาหารได้นะครับ นั่นคือระบบเผาผลาญในช่วงที่เรากินอาหารหรือ feeding ซึ่งเราเรียกว่า anabolic นะครับ ซึ่งระบบเผาผลาญในช่วง anabolic เนี้ยฮอร์โมนที่เข้ามามีอิทธิพลหลักๆเลยในการเก็บสะสมเนี่ยก็คือฮอร์โมนที่เรียกว่าฮอร์โมนอินซูลิน ฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยนะครับเป็นฮอร์โมนที่จะทำหน้าที่ในการที่จะเก็บสะสมโดยการเปลี่ยนน้ำตาลในเลือดเนี่ยนะครับให้เป็นไขมันแล้วก็ จะใช้คำว่าเปลี่ยนโดยตรงก็คงจะไม่ใช่แต่หมายความว่าด้วยกระบวนการของมันแล้วนะครับเขาจะสามารถนำน้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยเสร็จเล็กๆเนี่ยจนเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวที่อยู่ในกระแสเลือดเนี่ยครับเข้าไปใช้ในเซลล์หรือเข้าไปเก็บ โดยการเก็บน้ำตาลเหล่านี้อาจจะเก็บในรูปแบบของไกลโคเจนประมาณหนึ่งร้อยกรัมที่ตับแล้วก็อีก สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัมที่กล้ามเนื้อแล้วก็เมื่อถังเก็บในส่วนที่เป็นไกลโคเจนเต็มแล้ว ทีนี้แหละครับก็จะเป็นการเก็บในเซลล์ไขมันเพราะฉะนั้นเนี่ย เซลล์ไขมันหรือไขมันที่พอกเราในตัวเราส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็เป็นมาจากเรื่องของการสะสมของตัวคาร์โบไฮเดรตนี่แหละครับนั่นก็คือระบบเผาผลาญในช่วงที่เราเรียกว่า anabolic หรือการเก็บสะสมนะครับ ทีนี้เมื่อเรากินเสร็จเรียบร้อยเข้าสู่ในช่วงที่เราหยุดกินต่อเนื่องหลังจากที่เราหยุดกินไปประมาณสักสี่ชั่วโมงร่างกายเราก็จะเข้าสู่ระบบเผาผลาญในช่วงที่เราเรียกว่า คาตาบอลิซึม หรือช่วงของการสลายเอาสิ่งที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยมาใช้เป็นพลังงานนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราสะสมไว้ในรูปแบบของแป้งที่เรียกว่าไกลโคเจนที่อยู่ที่ตับเราก็จะเริ่มมีการเอามาสลายออกมาเป็น น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเล็กๆเพื่อที่จะรักษาระดับน้ำตาลในเลือดเอาไว้เมื่อเราสลายแป้งไกลโคเจนอันนี้ลงไปจนถึง ระดับที่ต่ำมากในระดับหนึ่งนะครับร่างกายก็จะเริ่มในการที่จะสลายเอาไขมันออกมา โดยการสลายไขมันออกมานี้ก็อาจจะมีการทั้งสลายไขมันออกมาใช้เป็นพลังงานกับเซลล์โดยตรงหรือสลายไขมันออกมาแล้วนำบางส่วนของไขมันที่เรียกว่ากลีเซอรอลจากการสลายเนี่ยนะครับมาสร้างเป็นน้ำตาลเพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือดเพื่อเลี้ยงเซลล์ต่างๆ เพราะฉะนั้นระบบเผาผลาญในร่างกายของคนเรานี่นะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่เรากินหรือที่เรียกว่า anabolic หรือ anabolism หรือช่วงที่เราหยุดกินเนี่ยนะครับหรือช่วงที่เป็น fasting หรือ catabolism เนี่ยทั้งสองช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่มีการเขาเรียกว่ามีสมดุลซึ่งกันและกัน แต่ปัญหาของคนที่มีภาวะอ้วนหรือมีการสะสมของไขมันที่มากกว่าปกติเนี่ย ปัญหามันก็คือเรื่องของการที่เรามีระบบเผาผลาญในช่วงเวลาที่เป็น anabolic เนี่ยหรือช่วงเวลาของการเก็บสะสมเนี่ยที่มากกว่า catabolic มากๆในสมัยก่อนเนี่ยเรามักจะพูดกันว่า คนที่อ้วนเนี่ยเกิดจากการที่เขาได้รับอาหารที่มีพลังงานที่มากกว่าที่ร่างกายเขาใช้ calorie in เนี่ยมันมากกว่า calorie out หมายความว่าเรากินอาหารเยอะมากเลยแต่เราไปใช้พลังงานจากอาหารนั้นน้อยที่เหลือจึงเก็บเป็นไขมันซึ่งปัจจุบันเนี่ยจากความรู้ทางสรีรวิทยาทั้งหมดเนี่ยเราก็รู้แล้วนะครับว่าจริงๆเนี่ย อาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยนะครับร่างกายเราตอบสนองกับอาหารเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ตอบสนองต่อพลังงานหรือแคลอรี่ของอาหารเหล่านั้นนะครับแต่ร่างกายเราอะตอบสนองกับ สิ่งที่เรียกว่าสารอาหารที่อยู่ข้างในตอบสนองกับคาร์โบไฮเดรตตอบสนองกับไขมันตอบสนองกับโปรตีนเนี่ยด้วยฮอร์โมนที่แตกต่างกันออกไปนะครับ และจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาที่สำคัญของยุคนี้นะครับมันก็คือเรื่องของการบริโภคที่มีสัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตที่ค่อนข้างสูงแล้วก็อาจจะมีไขมันที่ปนมาพร้อมกับคาร์โบไฮเดรตในปริมาณค่อนข้างสูงด้วยทำให้เราได้พลังงานสะสมในช่วงที่เป็น anabolic หรือช่วงที่เรากินเนี่ยในปริมาณมาก แล้วปัญหาต่อมาก็คืออะไรครับวิธีการบริโภคในปัจจุบันเนี่ยนะครับที่ทำให้เราเนี่ยมีการกินที่ถี่มากขึ้นจนร่างกายเนี่ยมีสัดส่วนของ anabolic หรือการเก็บสะสมเนี่ยมากกว่าในช่วง catabolic ซึ่งนั่นส่งผลให้เกิดการเก็บสะสมเก็บสะสมมากกว่าที่ใช้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะจัดการปัญหาเรื่องของความอ้วนเนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้องทำนะครับก็คือเราจะต้องปรับสมดุลทั้ง หนึ่ง สิ่งที่เรากินสิ่งที่เรากินเนี่ยจะต้องไม่ไปพยายามกระตุ้นอินซูลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนหลักในการกักเก็บ โดยการกักเก็บเหล่านี้มันจะไปเก็บเป็นไขมันอย่างที่เราพูดในตอนต้น ถ้าเราสามารถลดสิ่งเหล่านี้ก็คือคาร์โบไฮเดรตโดยเฉพาะคาร์โบไฮเดรตแปรรูปและน้ำตาลได้นี่นะครับ ในช่วงเวลาที่เรากินเข้าไปก็จริงเนี่ยการสะสมของ ไขมันเนี่ยมันก็จะลดลง นั่นคือวิธีที่หนึ่งนะครับ อันที่สองนะครับเราต้องจัดการสมดุลในช่วงระหว่างอนาบอลิกกับคาตาบอลิกหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าในช่วงที่เรากินกับช่วงที่เราไม่กินนะครับมันจะต้องมีช่วงเวลาที่เหมาะสมนั่นหมายความว่าเราจะต้องเพิ่มช่วงเวลาของการที่จะไม่กินเพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยมีช่วงเวลาที่จะได้นำสิ่งที่เราสะสมไว้ไม่ว่าจะเป็นการสะสมในรูปของไกลโคเจนหรือการสะสมในรูปแบบของไขมันเนี่ยออกมาใช้บ้างเพื่อไม่ให้เกิดการจะสะสมมากจนเกินไปจนเกิดเป็นภาวะอ้วนแล้วก็เกิดเป็นโรคเรื้อรังต่างๆนานาตามมาไม่ว่าจะเป็นเบาหวานชนิดที่สอง สรุปนะครับระบบเผาผลาญของเราประกอบด้วยสองส่วนหลักๆส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องของการเก็บสะสมหรืออนาบอลิกหรือช่วงที่เรากินอาหารเข้าไปกับช่วงที่สองก็คือช่วงที่เราใช้พลังงานหรือแคตาบอลิกหรือช่วงที่เรางดกินเพราะฉะนั้นถ้าเราจะจัดการกับปัญหาเรื่องของระบบเผาผลาญหรือความอ้วนของเราได้ได้ในระยะยาวนะครับเราจะต้องปรับทั้งเรื่องของ วิธีกินนะครับให้มีสัดส่วนของการใช้พลังงานที่เพิ่มมากขึ้นมากกว่าช่วงที่เรากินและเรื่องของสิ่งที่เรากินจะต้องไม่ไปกระตุ้นฮอร์โมนที่ทำให้มีการสะสมของไขมันมากจนเกินไปนะครับ สุดท้ายอยากให้ลองทบทวนในสิ่งที่ผมได้พูดในวันนี้อีกสักครั้งหนึ่งบางครั้งอาจจะยากจนเกินไปครับอาจจะต้องเข้ามาฟังกันบ่อยๆซ้ำๆ นะครับแต่การฟังบ่อยๆซ้ำๆแล้วได้โอกาสคิดตามเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราเกิดความรู้ความเข้าใจซึ่งความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนี่แหละครับจะเป็นพื้นฐานสำคัญ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถดูแลสุขภาพได้อย่างถูกต้องได้ผลทั้งระยะสั้น และระยะยาวแบบยั่งยืนเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ